สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด เก้า ขวบของหลานรักสิงโตนะคะ ก็ขอให้ เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สำหรับราคาทองคำแล้วก็โลหะเงินนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการปรับฐานลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเด็นที่มีผลกับราคาทองแล้วก็โลหะเงินหลักๆก็คือมาจากทางยุโรปนะคะ เมื่อวานนี้ทางเยอรมันนะคะ ให้ความเห็นในเชิงค่อนข้างจะลบต่อเศรษฐกิจยุโรปนะคะ บอกว่าอาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากนะคะ นับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ให้ความเห็นค่อนข้างที่ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะคะส่วนของทางอิตาลีนะคะ เมื่อคืนก็มีการประมูลพันธบัตรนะคะ ก็อายุ ห้า ปีวงเงิน สามพัน ล้านยูโรนะคะ ปรากฏว่าได้รับความสนใจทีเดียวนะคะ แต่ว่าประเด็นที่เป็นทางค่อนข้างจะลบก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นระดับที่ ต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นระดับที่ ถือว่าเป็นระดับวิกฤตนะคะ แต่ว่าระดับ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นระดับที่สูงที่สุดนะคะ นับตั้งแต่ตัวพันธบัตรอิตาลีเนี่ยมีการประมูลออกมานะคะ ส่วนประเด็นของ ทางกรีซนะคะ ทางกรีซเขาก็มีการให้ความเห็นนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้ รัฐบาลชุดใหม่มีผู้นำคนใหม่มานะคะ แต่ตลาดก็มีความกังวลนะคะว่ากรีซเนี่ยจะได้เงินช่วยเหลืองวดถัดไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตรงนี้เรามองว่านะคะ ถ้าเกิดทางกรีซเนี่ยทำตามข้อตกลงของทาง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ อี ยู นะคะ น่าจะได้รับเงินช่วยเหลืองวดถัดไปนะคะ ตอนนี้ ราคาทองแล้วก็โลหะเงินเนี่ยอาจจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีข่าวหรือว่ามีความกังวลเข้ามาเนี่ยราคาทองนะคะ ก็อาจจะมี ความผันผวนตามรายงานข่าวที่เข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่าทางเทคนิคนะคะ จริงๆเมื่อวานนี้ราคาทองแล้วก็โลหะเงินเนี่ยมีการแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจะ แคบลงนะคะ เราก็ต้องบอกว่าแนวโน้มทางเทคนิคก็ยังคงดูดีอยู่ นะคะ โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปสู่แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะ เรายังมองว่ามีอยู่ค่อนข้างจะสูงนะคะ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นเงียบๆไปนะคะ สัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามก็จะเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ แล้วก็ตัวเลขของภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นเรื่อง เอ่อการพิจารณางบประมาณลดรายจ่ายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ แล้วก็น่าจะมีข่าวออกมานะคะ ในช่วงปลายปลายสัปดาห์นะคะ ตรงนี้งบประมาณเนี้ยจะต้องมีการลดนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม นะคะตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่มีผลกับราคาทอง นะคะในส่วนของราคาทองนะคะแนวรับ ให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะเป็นจุดที่อาจจะเปิดสนามซื้อได้นะคะส่วนโลหะเงินนะคะเมื่อวานนี้อาจจะมีการปรับฐานลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ สามสิบสี่ ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะต้องพยายามลุ้นนะคะว่าให้โลหะเงินขึ้น ขึ้นต่อนะคะถ้าขึ้นต่อแล้วก็ทะลุแนวต้านที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์เนี่ยโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นยังมีค่อนข้างจะสูง นะคะแต่ว่าต้องพยายามลุ้นนะคะว่า ให้ยืนเหนือแนวรับประมาณ สามสิบเก้า ดอลลาร์ เก้าสิบ เซนต์นะคะ สามสิบสาม ดอลลาร์ เก้าสิบ เซนต์นะคะเราก็ สามสิบสี่ ดอลลาร์นะคะต้องยืนตรงนี้ให้ได้นะคะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future นะคะให้ไว้อย่างนี้นะคะ ก็ในส่วนของแนวรับที่ให้ไว้นะคะเมื่อวานนี้บอกว่าถ้าลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะให้เปิดสนามซื้อเก็งกำไรได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องพยายามไม่ให้ราคาทองนะคะหลุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะถ้าหลุดตรงนี้ต้องคัตลอสนะคะต้องปิดสนามซื้อออกไปนะคะเพราะว่ามองว่าถ้าหลุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะราคาทองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปปรับฐานลงนะคะสู่แนวรับข้างล่างก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะคะตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ให้เปิดสนามซื้อนะคะเน้นก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะคัตลอสถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะส่วนโลหะเงินนะคะ ก็พยายามที่ให้ยืนเหนือแนวรับที่ สามสิบสี่ ดอลลาร์ให้ได้นะคะ แล้วก็มองว่าถ้ายืนเหนือได้นะแนวต้านถัดไปให้ไว้เบื้องต้นก็คือ สามสิบห้า ดอลลาร์นะคะเราก็ สามสิบห้า ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์นะคะ เราก็ถ้า ปรับปรับฐานลงนะคะจุดปริศนาตัดขาดทุนให้ไว้ก็คือ สามสิบสาม ดอลลาร์ แปดสิบ เซนต์นะคะวันนี้มีเท่านี้นะคะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ